คนสวยทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วยังมานั่งเขียนจดหมายอยู่ได้ ทุกวันนี้เขาส่งข้อความกันทางโทรศัพท์แล้วสาวโบราณมากเลยนะเธอเนี่ย เห็นคนโบราณและเซ็งนอนดีกว่า เฮ้ยพวกกาแฟของฉันล่ะอยู่ที่ไหน ทำไมทำมาแก้วเดียววะ กาแฟฉันไปไหนอ่ะฮะฮะนายกินหมดแล้วเหรอ ไอ้หนวดนี่ ไว้ใจไม่ได้เด้ ช่วงนี้พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอเลยขอบตาดำหมดเลยนอนดีกว่าเว้ยเหนื่อย เฮ้ยไอ้สองตัวรออยู่ตรงนี้นะอย่าเดินตามฉันมานะเข้าใจไหมฉันรำคาญพวกนายมากเลยสองตัวเนี่ยฉันไปไหนก็เดินตามตลอดอย่าตามมานะไปไปไป จะไปไหนไปด้วยไปด้วยไปด้วย เฮ้ยฉันบอกว่าอย่าเดินตามมาไอ้ตัวเล็กๆนี่ไม่รู้เรื่องเรื่องไงเนี่ยฮะ ไปก็ได้วะ เบื่อมากเลยเดินตามตู่ตลอดเลยไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเด็กน้อยพวกนี้ไม่ไหว โอ้ยเซ็ง มีอะไรเจ๊เรียกฉันมาตรงเนี้ย ไม่มีอะไรล่ะแค่เดินมารับแสงแดดยามเช้ารับวิตามินน่ะ วิตามินอะไรวะ ฉันไม่เข้าใจแหละ ว่าจะเอาปากมาใกล้ฉันทำไมเนี่ยฮะแปรงฟันบ้างไหมเนี่ยเอ๊ะอย่าเอามือมาเกาหูมันจะกระจี้มันจะกระจี้อ่ะคนสวยเออน้องดำจับหัวพี่เออเดี๋ยวของพี่เสื่อม ฉันสั่งอาหารจานเดียวมันก็มาจานเดียวจริงๆแล้วไม่มีอาหารด้วย เอาอาหารมาใส่ด่วนน้ำก็ไม่มาเสิร์ฟ ฉันว่าที่ป่านี้น่าจะมีปลาหรือว่างูหรือว่าสัตว์ในป่าบางทีในน้ำอาจจะมีอะไรนายลงไปดูเช็คให้หน่อยได้ไหม ไอ้เสื้อแดงๆนี่มันก็ลงมาเองสิมันมันใช้กูอีกไอ้เดี๋ยวเบิร์ดกระโหลกเลยโดนโดนโดนมันดิมันมันเอาก้อนหินมาโยนเนี่ยหลอกล่อเนี่ย ไอ้นี่ไอ้เสื้อแดงนี่หน้าเบิร์ดกระโหลกจังเลย นอนหนุนเอวนุ่มๆสาวสวยนอนบนที่นอนสบายใจจังเลยโอ้มีความสุขจังเลย ว้าวมีความสุขจังเลยได้อยู่กับสาวสเปคเราเลยผิวสีน้ำผึ้งด้วย อ่า วันนี้เรามาติดออกกำลังกายลดหุ่นมาฟิตหุ่นกันมา อืมโอ้เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลยความเหม็นมาเต็มเลย ใช่แล้วอาบน้ำมาก็ต้องถูขนแบบนี้แหละอืมถูไปเลยจะได้สะอาดสะอาดคนสวยพี่ชอบสะอาด อืมวีสวยๆนะวีสวยๆด้วย อยู่ใกล้คนสวยแล้วมันมันจะกระจียังไงไม่รู้มันมีอะไรนุ่มๆมาติดตรงหลังฉันเนี่ยฉันฉันขอออกไปจากที่อื่นตรงนี้ได้ไหมไม่ไหว อากาศข้างนอกมันก็ช่างดีจังเลย
เป็นไงเป็นไงเห็นไหมข้างนอกสวยไหม
ข้างนอกมองเห็นแต่มองมาหาเธอมันไม่เห็นเพราะเธอดำมืดมากเลย
วันนี้มาออกปิกนิกนอกบ้านได้ที่นั่งสบายมากเลยขอดูดิตากล้องเป็นใครวะเนี่ยมามาถ่ายเราเนี่ยจะมานั่งสวีทกับสาวสองคนสักหน่อยไอเด็กสองคนนี่มันมากระโดดโลดเต้นอะไรวะ จะถ่ายรูปก็รีบถ่ายให้ไวเลยมากระโดดเนี่ยเดี๋ยวเหยียบหัวฉันเนี่ยความสูงไม่ผ่านแล้วยังจะมากระโดดให้มันสูงๆอีกดาราซุปเปอร์สตาร์อย่างฉันเนี่ยจะถ่ายรูปด้วยนี่ต้องต้องให้ไวนะเพราะเวลาฉันมีไม่มากงานเยอะเยอะ
เดินมาดีๆนี่มันมีเสียงอะไรอยู่แถวนี้วะหยุดฟังสักหน่อยสิไม่แน่อาจเป็นศัตรู
นี่เราต้องแอบกินเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นเดินมาข้างล่างเห็นเรากินอาหารเดี๋ยวมันมาแย่งนี่โหลนี่เป็นของฉันคนเดียวเนี่ยฉันจะกินหมดโหลเนี่ยไม่แบ่งใครด้วย แต่การมายืนกินแบบนี้เสี่ยงมากเลยฉันตกลงไปนี่ต้องตายแน่เลยยังไม่ทันอิ่มเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเพื่ออาหารโปรด ยอมเสี่ยงตายกระปุกนี่เป็นของฉันคนเดียว ถ้าแกได้ห่อกลับบ้านแล้วเนี่ย ติดซะนั่นเกิน เอามาพวกให้ฉันแบ่งแบ่งฉันกินด้วยแบ่งฉันเอาเอาแบ่งกัน
เออกินแล้วก็ไป
แหล่งน้ำนี่ไม่กล้าลงไปเดินลึกๆต้องเดินมาขอบๆเดี๋ยวกลัวจระเข้คาบคอ เดี๋ยวตายเลย ทำไมเราขาอ่อนเพลียอย่างนี้วะเนี่ยสงสัยกินของแสลงผิดแน่นอนเลยเนี่ยเอ้ยไม่ไหวเลย กลับไปต้องไปถอนสักหน่อยซะละขาไม่มีแรงเลย พวกนายมีแต่ตัวอ้วนทำอะไรกันวะเล่นน้ำกันเหรอสนุกไหมสนุกไหม
ลงมาเล่นด้วยกันสิมามามาอาบน้ำด้วยกันสิ
ไม่ไม่ฉันไม่ลงกลัวขนเปียกเดี๋ยวบินกลับบ้านไม่ได้แม่ตี
ไอ้พวกจับมันลงมาสิตัวยืนอยู่ข้างบนเนี่ย
จับมันลงมาดิ <laughs> นี่เพื่อนพาเรามากินใบอะไรวะเนี่ย
ฉันแค่อยากให้นายมาลองดูว่านี่มันใบอะไรฉันกินแล้ววันนั้นรู้สึกเมามากเลย เป็นไงกินแล้วอาการเป็นยังไง
เป็นเหมือนจะหลับเหมือนจะตื่นหลับหลับตื่นตื่นน่ะมันทำไมเดินไม่ได้วะ เอ๊ะนี่มันใบอะไรวะทำไมเมา มันไม่ใช่ใบกัญชาใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่นี่มันคนละอย่างพวกฉันไม่รู้ว่ามันเป็นใบอะไรอ่ะฉันเห็นมันแปลกๆดีก็เลยชวนพวกนายมากินเนี่ย
จะหลับแล้วเพราะนี่มันมันมันใบอะไรวะนี่ไม่ไหวละจะเดินกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
ให้พวกนายกินต่อไปนะเดี๋ยวฉันเดินไปเช็คบริเวณรอบๆนี้สักหน่อยเผื่อเจ้าของบ้านกลับมา เดี๋ยวเราจะซวย
หลับไปเลยมาขโมยกินของบ้านคนอื่นแล้วเมามากเลยนี่มันใบอะไรวะเนี่ยไอ้พวกเป็นยังไงพวก
กล้าจะลืมไม่ขึ้นแล้วต้องได้นอนที่นี่หรือเปล่าวะเนี่ยเดินไม่ไหวขาแข็งมากเลย
เรียกรถโรงพยาบาลด่วนไม่ไหวแล้วโว้ย